สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ FC นะคะ ก็ค่ำคืนนี้ก่อนนอนนะคะ ก็มี FC ส่งของมาให้นะคะ ก็ส่งมาให้นะคะ มาถึงแล้วนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากไหนนะคะ จากไหนโน่นะคะ เรายังไม่บอกนะคะ กล่องใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ค่ะ ก็เป็นของคุณแม่พอลลี่นะคะ ส่งมาให้นะคะ ของคุณแม่พอลลี่นะคะ ส่งมาให้นะคะ ค่ะ ชื่อเพื่อนนะคะ หรือคุณแม่อมพรนะคะ ค่ะปะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัวเล็กก็แอบมองอยู่นะคะ นี่อยากแกะแล้วนะคะ อยากแกะใจจะขาดอยู่แล้ว สงสัยข้างในจะมีขนมมั้งนะคะ ดมดูอยู่อยู่อยู่เลยนะคะแล้วดมอยู่ <laughs> เหมือนหมาน้อยเลย <laughs> เหมือนหมาน้อยเลย มีขนมหรือเปล่าเนาะทีแรกคิดว่ากล่องนี้จะเป็นของป้าสมรนะคะ พอไปดูแล้วนะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรแล้วนะคะป้านะคะ แกะแกะแกะค่ะ แกะค่ะอ่ะนะคะ โอ้ย โอ้ยจะตายแล้วตีลังกาแล้วลูกแม่ โอ้ยตีลังกาตีลังกาขมงโคงเขงแล้วไปเดี๋ยวเราแกะดูนะคะกล้องแม่ตีลังกาเลยอ่ะจะดูไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูไปเออนั่นแหละเออ3 โลกว่าเลยนะคะอ้ายดูดูแม่ก็หลุดดูชิผมดำดูชิผมดำว่าเป็นอะไรข้างในนะมาแม่แกะให้ดูนะคะจะมีขนมไหมเนาะขอบคุณนะคะ คุณป้าพอลลี่วันนี้คุณป้าพอลลี่ หรือคุณแม่พอลลี่นะคะ ที่ส่งของมาให้ เดี๋ยวหนูจะลุ้นนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะลุ้นนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไร โอ้ยว้ายอยู่ไหนเนาะทางแกะอยู่ไหนเนาะตรงกลางอะอยู่ไหนเนาะตรงกลางทำไมกล่องมันหนาจังเลยลูกหืมทำไมกล่องมันหนาจังว้ายจะนอนเลยเหรอหืมอ่ะอ้าวดีใจแล้วนะคะว่าข้างในจะเป็นอะไร โอ้โหไม่หัวละอ่ะดูก่อนดูก่อนดูก่อนข้างในเป็นอะไรอ่ะแกะแกะให้ดูนี่ได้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 ว้าวได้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 โอ้ว้ายทุกคนไม่ได้รู้เรื่องเลยรู้เรื่องหรือเปล่าข้างในเป็นอะไรนี่เอามานั่งดีๆเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วหัวเราะอะไรนี่ฮะหัวเราะอะไรคะอ่ะเดี๋ยวแม่ให้ดูนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรเนาะเต็มกล่องเลยค่ะ FC โห อ่ะ มีแอบมองนะคะ โอ้ นี่ข้างในเป็นตุ๊กตานะคะ FC เต็มเลย โอ้โห มีแต่น่ารักทั้งนั้นเลย อื้อหือ วันใหม่เอ้ย วาสนาเจ้าทำไมดีจังนี่ ตุ๊กตาตัวเบ้อเร่อเลยนี่ เพื่อนบอกว่าเป็นของหลานเพื่อนนะคะ โอ้โห ทำไมส่งมาให้วันใหม่ โอ้โห อื้อหือ มาดู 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 ดูอีกอ่ะ ดูอีกเร็วๆ เข้ามาดูข้างในนี่อ่ะ จับดูสิ จับดูสิคะ โอ้ย อยากให้รู้เรื่องด้วยเนาะ อ่ะ ไม่กัดค่ะ ไม่กัดค่ะ ไม่กัดนะคะ นี่ ตัวที่สอง โอ้โห ทำไมมีแต่น่ารักจังเลย โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดเลย อือหือ ป้าพรดีทำไมใจดีจัง อือหือ ตุ๊กตาสวยมากเลย ยิ้มสิ ยิ้มหวานๆ <laughs> กัดกินอย่างเดียวนะนี่ กัดกินกล่องอย่างเดียว กัดกินกล่องอย่างเดียว นอน เลือกเอา เอาตัวไหน เลือกเอา เอาตัวไหน นี่ แมวเหมียวก็มี อุ้ย เอาตัวไหน ยิ้มเลย ถูกใจเลยบ่ เอาถูกใจเลย เอายิ้มฉวยๆ เลย อู้ เอาเลย อันนี้ อันนี้ลูก เนาะลูกเนาะ โอ้โห มีอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวดู อันนี้คืออะไรเนาะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวค่อยดูทีหลังไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชุด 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 ทำไมสวยจัง โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาดูชุดสวยๆ นะคะ อันนี้ก็จะนอนอย่างเดียวนะคะ จะนอนอย่างเดียวเนาะ เปิดกล่องนะคะ อื้อหือ โอ้โห ชุดวันใหม่เอ้ย นี่ชุดของหลานเพิ่นนะคะ สวยมากเลย โอ้ย เดี๋ยวเราจะใส่ไปงานอะไรดีนะ ใส่ไปงานอะไรดีนะ วันใหม่ที่โรงเรียน วันเด็ก วันปีใหม่ คริสต์มาสนะคะนี่ สวยมากเลยนะคะ หรือว่าชุดเจ้าสาว <laughs> หยอกหยอกนะคะ ยิ่งกระแสอะไรนะคะ เธอเป็นอิสระแล้วมาแรงนะคะ ไม่มีเจ้าสาวทางนั้นนะคะ ค่ะ ชุดของวันใหม่นะคะ ชุดเด็กนะคะนี่ ลืมใส่แว่นตาสาวปานก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สวยมากเลยค่ะนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะ นี่สีเหลือง ชุดของหลานสาวเพิ่นนะคะ ค่ะโอ้โหหลานคุณแม่นะคะ สุดยอดเลยนะคะ ชุดสวยมาก อันนี้สีชมพูนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ สีชมพู นี่ นี่ สวยค่ะ มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย ปีหน้าก็ใส่ได้แล้ววันใหม่เนี่ย ปีหน้าก็ใส่ได้แล้ว สวยมากเลย แอบจะนอนแล้ว เดี๋ยวให้นอน สวยค่ะ นี่มีชุดมาให้ด้วยนะคะ 2ชุดนะคะ ซึ่งแพงมากเลยนะคะ ชุดนะคะ ค่ะดูจาก เนื้อผ้าดูจากอะไรแล้วนะคะ สุดยอดนะคะ แพง แล้วก็สวยมากเลย สวยก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะคุณป้าพอลลี่หรือคุณแม่พอลลี่นะคะ ส่งมาให้นะคะค่ะ คุณป้าพอลลี่จัดสิ่งนี้มาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในถุงนะคะ ว่าเป็นอะไรกันนะเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวแอบดูก่อนนะคะ ว่าในถุง กิฟฟรีน อ๋อ รู้แล้วนะคะ ข้างในเป็นอะไรนะคะ มาดูมาดูมาดูนี่ นี่มาอะไรนี่ มาดูมาดูมาดูเลย ขนมหรือเปล่าเนาะ ขนมหรือเปล่าเนาะมาส่องดูแล้วอันนี้ นี่ <laughs> หนูนานถ้าหานอนไม่บ้านะ FC นะตามภาษาของเขานะคะเขาก็คนเก่งที่สุดของแม่นี่แล้วนะคะเขาคือคนเก่งที่สุดของแม่นี่แล้ว ของแม่ปานนี่แล้วเนาะ นี่เป็นสีทาเล็บนะคะ สวย สีชมพู สีเขียว นุชเขียวนะคะ สีโอรสนะคะสามสีนะคะ ว้าว สีสวยนะ แล้วจะให้ใครทาให้นี่ เล็งนะ นี่ สามสี ทาไหมคนสวย ทาไหมคะ ทาไหมอยากได้ไหม เอาไหม เอาไหมคะ เอาไหม เอาไหม หอมแม่หอมแก้มแม่นี่ หอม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 ว้ายใครจะมาดึงผมแม่ว้ายใครจะมาดึงผมแม่ เล่นตุ๊กตาหนูไปเลยหนูจะเล่นตัวไหน อันนี้คืออะไร โอ้ลิปสติกนะคะ อ๋อของกิฟฟารีนนะคะ โอ้ สุดยอดนะคะ เดี๋ยวแกะก่อนทำไมแกะยากจัง แกะยากมากเลย ทำไงเนี่ย อย่ายกเท้าขึ้นสูงลูก ไม่ดี นี่แกะได้แล้ว เป็นลิปสติกนะคะ เป็นลิปสติก สีอะไรเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกัน ปึ๊ก ปึ๊ก สีนูด หอม หอม ขออนุญาตทานะคะ ขออนุญาตทา ทาทับสีแดงไปเลย ทาลิปก่อนนอน ทาแล้วก็ไม่ต้องส่องกระจกอะ ดูเอา สวย ขอบคุณค่ะนะคะ คุณป้าพอลลี่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ ได้รับแล้วนะคะ ทั้งตุ๊กตาสวยๆ ชุดสวยๆนะคะ ตุ๊กตานะคะ นี่ได้รับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไว้บนหัวนอนนี่นะคะ เบลเลอร์บล่าเลยนะคะ ตุ๊กตาก็มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คิดถึงสมัยเราเป็นเด็กเนาะอยากได้ตุ๊กตาแต่ก็ไม่ได้นะคะ ค่ะ พอโตมาโอ้โหนะคะ สมใจเลยนะคะ ตัวเล็กก็ได้ตุ๊กตาเยอะแยะเลยนะคะ FC ก็ส่งมาให้นะคะ แต่ละคนแล้วโหนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าก็ขออวยพรให้คุณแม่พอลลี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะคะ ขอบคุณค่ะที่เมตตานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย